Goodmorning bangkok.
สวัสดีค่ะ Lesson two เรียนเกี่ยวกับการกล่าว สวัสดี คุณสบายดีไหม ฉันสบายดี และอื่น ๆ เป็นภาษาอังกฤษค่ะ เกร็ดความรู้ ในภาษาไทยนั้นเราจะสามารถใช้ประโยคเดียวกันในการกล่าวทักทายและอำลา สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แต่เราไม่สามารถใช้ได้แบบเดียวกันในภาษาอังกฤษ โดยในการกล่าวทักทายนั้น เราจะสามารถใช้คำได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็น good morning good afternoon good evening อีกอย่างหนึ่งเราสามารถกล่าวทักทายได้แตกต่างกันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของวัน และขึ้นอยู่กับว่าการพบเจอทักทายกันหรือว่ากล่าวอำลา คุณจะพูดอะไรในเวลาที่คุณพบกับผู้อื่นเป็นครั้งแรก Hi หรือว่า Bye สามวินาทีค่ะ
Three, two, one.
หมดเวลาค่ะ ถ้าคุณตอบว่า bye คุณผิดค่ะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะใช้คำว่าสวัสดีในการทักทาย Hi หรือ Bye ในภาษาไทย แต่ว่าภาษาอังกฤษนั้นเราจะพูดว่า Hi เมื่อกล่าวทักทายเวลาเจอกัน และพูดว่า bye ในการกล่าวลาค่ะ คำตอบก็คือ Hi ค่ะ เกร็ดความรู้ ภาษาอังกฤษนั้นไม่เหมือนกับภาษาไทยที่เราจะเติมลงท้ายประโยคเพื่อแสดงความสุภาพ เช่น ค่ะ ครับ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงเราก็จะใช้ประโยคทักทายแบบเดียวกัน แต่ว่าถ้าหากเราต้องการพูดชื่อของคนที่เราต้องการทักทาย ต้องเติม Mister เอ็ม อาร์ ก่อนชื่อสกุลในกรณีที่เป็นผู้ชาย และ Miss เอ็ม เอส ก่อนชื่อสกุลที่กรณีเป็นผู้หญิงค่ะ Hi Miss Smith สวัสดีคุณ Smith Hi Mister Smith สวัสดีคุณ Smith Hello my name is Ploy How are you สวัสดี ฉันชื่อพลอย คุณสบายดีไหม Hi I am fine and you Fine thank you Hi สวัสดี What's up ว่าไง How อย่างไร Are เป็น You คุณ เกร็ดความรู้ How are you? คุณสบายดีไหม ในภาษาไทย คุณสบายดีไหมคะ คุณสบายดีไหมครับ แปลเป็นภาษาอังกฤษตรงตัวได้ว่า Are you fine? แต่เวลาที่เราถามผู้อื่นว่าสบายดีไหม เราต้องถามเป็นภาษาอังกฤษว่า How are you? เกร็ดความรู้ How are you doing? คุณสบายดีไหม How are you doing? มักพูดกันในภาษาอังกฤษแบบประเทศอเมริกา How do you do? คุณสบายดีไหม How do you do? มักพูดกันในภาษาอังกฤษแบบประเทศอังกฤษ คุณสบายดีไหม สิบวินาทีค่ะ How are you? ฟังคลิปเสียงแล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้อง How are you doing? สามวินาทีค่ะ คุณกำลังทำอะไรอยู่ จะแปลเป็นภาษาอังกฤษเท่ากับ What are you doing? ถ้าเป็น How are you doing? จะแปลว่าคุณสบายดีไหม ฟังบทสนทนา Hello, what's up? My name is Ploy. What is your name? สวัสดี เป็นยังไงบ้าง ฉันชื่อพลอย Hi, I am Pim. How are you? I ฉัน am เป็น fine สบายดี เกร็ดความรู้ I am fine. ฉันสบายดี I am good. ฉันดี คำตอบต่อ How are you? สามารถตอบสั้นๆได้ว่า fine หรือ very well คำตอบต่อ How are you doing? สามารถตอบได้ว่า I am doing well หรือ I am doing very well. เลือกคำที่หายไปให้ถูกต้อง You fine สามวินาทีค่ะ ถ้าคุณเลือกสอง are the คุณผิดค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้ the ในประโยคเช่นนี้ ถ้าคุณเลือกข้อ สาม am the คุณผิดค่ะ แม้ว่าในภาษาไทยจะใช้คำเดียวในความหมายของ is am are แต่ในภาษาอังกฤษนั้น I ต้องใช้คู่กับ am เสมอ อีกทั้งไม่จำเป็นต้องใช้ the ในประโยคเช่นนี้ด้วยค่ะ ถ้าคุณเลือกข้อ สี่ ผิดเช่นกันค่ะ แม้ว่าในภาษาไทยจะใช้คำเดียวในความหมายของ is am are แต่ในภาษาอังกฤษนั้น I ต้องใช้คู่กับ am เสมอค่ะ ข้อที่ถูกต้องจะเป็นข้อแรกนะคะ are you are fine ฟังบทสนทนา Hello, my name is Ploy. How are you? สวัสดี ฉันชื่อพลอย คุณสบายดีไหม Hi, I am fine. And you? Fine, thank you. ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ